คือวันนี้มีกิจกรรม จับโปเกมอน แล้วก็บวกกับที่วันนี้มันรีกิจกรรมพอดีด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เราแลกบัตรจับได้ไหมนะครับแหม่มีเชมินมาด้วยท่านผู้ชม โปเกมอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตัวนะครับ มีเชมินมาด้วยนะ ไอตัวที่อยู่ในเขตจับอยู่แล้วมาทำไม ไอตัวกระบอกไม้ไผ่อะแต่ยุงเนี่ยเคยมีอยู่ในเขตระดับต่ำนะ เผื่อใครไม่รู้นะครับ ผมไม่มีอยู่ตัวเดียวก็คือปิกาจูนักสืบนะครับ ไม่มีอยู่ตัวเดียว ก็ระยะเวลา สิบห้า เดือน เก้า ถึง สิบเก้า เดือน เก้า นะครับผม ก็ปะมีบัตรอยู่นิดเดียว สี่สิบ ใบ คือผมคิดอยู่ว่าผมจะเก็บทำ อีเวทัลลังมาสเตอร์ หรือว่าจะเก็บเอาไคโอก้าใต้ทะเลลึกดี จริงๆแอบหวังว่ามันจะมาในเขตจับอีกเนาะ ตาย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  และมี สี่สิบ ใบ อ่ะปะ จะได้จบจบคลิปกันนะครับผม พิกาจูใส่หมวก และโปเกมอนอย่างเยอะ โอ้โห มีสภาพอากาศที่มีเชมินมาอีก ตาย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  เชมิน เชมิน โอ้โห จับโปเกมอน อุ้ย น่ารัก แต่จะตกใจทำไม จริงไหม สี่สิบใบ <laughs> คือ สองร้อย ยังไม่ออก นะครับ สี่สิบใบมันจะออกไหม เหลือจะเชื่อ แต่สุ่มๆไปเนาะ บ่นไปมันก็ไม่ ไม่ออกให้หรอก แต่ถ้าไม่บ่นมันก็เงียบไง คลิปมันจะเงียบไง มาต่อ พิกาจูใส่หมวกตัวเดียว จะออกให้ไหม มิมิคิวไปล่าพิกาจูมาดิ จะได้จบๆไป เพราะว่ากิจกรรม คืนของมันไม่มาไง เราก็ไม่มีบัตรจับ เพราะว่ากิจกรรมไม่มา คือเปิดแบบไม่มีหวังอะนะ ไม่มีหวังอะไรเลย เขาเรียกว่าเปิดตามมีตามเกิด มีไหมอ๋อ เจ้าชายท้องทะเลออกมาครับ มาดาฟี่ เพื่อ <laughs> เพื่ออะไร มาเพื่ออะไร มันจะมีดวงไหม อยากรู้แค่นี้แหละ เชมินโผล่มา มันมีอยู่ในสภาพอากาศอยู่แล้วอะ จริงๆแนะนำให้เปิดตอนที่ไม่มีสภาพอากาศนะ เพราะว่า เออ ผมมองว่ามันน่าจะมีโอกาสออกมากกว่ามั้ง ไม่แน่ใจ เฮ้ย โอ้ย มันทาย มันทาย ออกหน่อยดิ ตัวเนี้ย อันนี้ก็เอานะ <laughs> มันทายออกก็ดีนะ ปลอบใจกูหน่อย โอ้โห เอ้ย เอาโห พูดปุ๊บออกปั๊บเลย มันทาย มันทาย นี่อยู่ข้างหน้าเลย น้องกระเบนตัวน้องเรา อุ้ยน่ารักมากเลย น่ารักมากเลยอ่ะ กระเบนอ่ะ <laughs> อย่าไปโดนหางมันนะ อุ้ยกดไปทำไมตัวนี้ ไม่เป็นไร เหลือเฟือแล้ว อย่าไปโดนหางมันนะกระเบนอ่ะ บอกเลยว่า ปวดแสบ ปวดร้อน อ่าฮะ ทีเดียวได้เลย แจ่ม โปเกมอนธรรมดาสุดน่ารัก มันทาย อู้เป็นสีแดงด้วย นี่มันทายร่างนี้ แต่ร่างแรกไม่รู้ชื่ออะไร แล้วกูก็เพิ่งรู้ด้วยว่ามันทายมันมีสองร่าง <laughs> น่าจะโผล่มาตั้งแต่ภาคแรกมั้งมันทายอ่ะ จบแล้วแหละ ไม่มีอะไรออกแล้วแหละ ปัก โอเค จี จี ครับ ไม่มีอะไรออกแล้ว โอเค ซื้อไปเลยแล้วกัน เท่าไหร่วะเนี่ย ห้าพันเจ็ด เผลอๆไม่เต็ม โอเค หนึ่งร้อย โอเค เต็มแล้ว ห้าพันเจ็ด ห้าพันแปด มา ก็เพชรจาก ห้าหมื่น และ สามหมื่นเก้าพัน คนดูบอกว่าให้เก็บเพชร เอ่อ สุ่มอันต้าเนลคอสมาไปเลย เก็บยาวๆไปเลย แต่ก็นะ ถ้าเก็บยาวมันเก็บได้นะ แต่ว่ามันจะไม่มีคลิปลงระหว่างเดือน <laughs> มันทำไม่ได้สิ ถ้าทำได้ผมทำไปนานแล้ว เรียบร้อย โห ระหว่างทางไม่มีมาจับให้เลย เป็น สามร้อยยี่สิบหก เอง ไม่เพียงพอว่ะ ไอ้สองตัวนี้เรายังไม่มีเลยอ่ะ คือก็อยากได้เลเล่ด้วยอ่ะ แต่ว่าต้องเก็บอีกยาว อันนี้ของใครอ่ะ อ๋อ เซราล่าสแนน มิวทูเกาะวันนี้ก็ไม่มี Next Gen Armor มา เออ รอกันไปให้ตาเหลือกเลยครับผม โอเค งั้นก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีกับการจับโปเกมอนนะครับ บ๊ายบาย